อายุ สามสิบ กว่าแล้วนะคะ เรื่องฝ้ากระริ้วรอยบนใบหน้าเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่ตามมาเลยละค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นแล้วก็หายากมากๆเลยค่ะ สาเหตุหลักๆของกุ๊กนะคะ ที่ทำให้เกิดฝ้ากระริ้วรอยบนใบหน้าเนี่ยเพราะว่ากุ๊กเนี่ยต้องออกไปทำงานตากแดดกลางแจ้งเกือบทุกวันนะคะ ผิวหน้าของเราเนี่ยเป็นผิวหน้าที่ไวต่อแดดอยู่แล้วนะคะ ตากแดดแป๊บเดียวเนี่ยผิวหน้าเราเนี่ยหมองคล้ำฝ้ากระนี่มาเต็มเลยละค่ะ ใครนะคะว่ามีครีมดีครีมเด็ดตัวไหนกุ๊กก็ลองใช้มาหมดทุกอย่างแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ผลจนมาเจอเจ้าตัวนี้ค่ะ Doctor Anna Skincare นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นเซรั่มสลายฝ้า สูตรเข้มข้นด้วยพลังคูณ สาม เท่า จาก สาม สารสกัด สาม ประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วก็ยังได้รับรางวัลการันตีจาก นาซ่า ด้วยว่าเป็นนวัตกรรมที่ใช้แล้วเห็นผลจริง มีสารสกัดจากนาโนเทคโนโลยีนะคะทำให้เจ้าตัวของเขาเนี่ยมีสารที่คงตัวแล้วก็ออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพียงแค่หยดลงบนใบหน้าของเรา หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทาลงไป จะเห็นได้ว่าเซรั่มเนี่ยนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวของเราอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มี เอส แอล เอส และที่สำคัญนะคะ ไม่มีสารสเตียรอยด์ค่ะ